อ่าดูข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสุ่มพนักงานเก็บค่าโดยสารบนรถประจำทางมา ยี่สิบห้า คน แสดงว่า n คือเท่าไหร่ครับ n คือ ยี่สิบห้า นะครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นสูตร t หรือสูตร z สูตร t หรือสูตร z ลูกน้อยกว่า สามสิบ สูตร t ใช่ไหม
ครับ
สูตร t นะ อ่าโอเค ถูกต้อง ตรวจความสมบูรณ์นะครับ ของเม็ดเลือด พบว่าเฉลี่ยแล้วพนักงานมีความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดก็เอ่อเม็ดเลือดนะครับ สี่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบี่ยงเบนก็คือค่าอะไร ค่า S ห้าจุดสองห้า จงทดสอบความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดพนักงานจะเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือค่าอะไร x bar นะครับ คือ x bar และ ห้าจุดสองห้า นี่คือค่าของ S หรือส่วนแบ่งเบนมาตรฐานใช่ไหมครับ และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือค่าอะไร ค่า มิว ใช่ไหมครับ ค่ามิว ดังนั้น สิ่งที่เราจะเขียนตรงนี้คือค่ามิวนะครับ จะใช้เครื่องหมายเท่ากับอะไรครับ เจ็ดสิบเจ็ด และในโจทย์มันไม่มีตัวบ่งบอกเลยใช่ป่ะ มีไหม ต้องเป็นเครื่องหมายเลยครับ ตรงกันข้าม ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือสูตรนี้เลย อ่ะ เก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะไปคำนวณในข้อที่ห้า เสร็จแล้วการหาค่าวิกฤต เรารู้ว่ามันเป็นการทดสอบกี่ทางลูก
สองทาง
สองทาง เพราะฉะนั้นรูปที่ได้มีกี่หาง
สอง
สองหางนะครับ สองหาง แสดงว่าเขตปฏิเสธมีกี่ด้าน
สอง
สองด้านก็คือด้านปลายในแต่ละด้านใช่ไหม
ครับ
อ่า คือค่าอัลฟานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้คือเขตปฏิเสธ เขตปฏิเสธนะครับ อ่า เขียนคำว่าปฏิเสธ ภาษาไทยก็แล้วกัน เอช โอ ปฏิเสธ เอช โอ แสดงว่าตรงนี้คือยอมรับ อ่าเขตยอมรับ เอช โอ สิ่งที่นักศึกษาต้องหาคือค่า T ตรงนี้ T ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรู้ว่า T คำนวณจะอยู่ฝั่งฝั่งไหนระหว่างตรงนี้ข้างในหรือตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูข้อที่สามนะครับ หาค่าวิกฤตเป็นการทดสอบแบบ T หรือ Z T นะครับ เป็นการทดสอบแบบ T นะครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบแบบ T ตรงนี้โจทย์ให้มาในยะสำคัญเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แสดงว่าเพราะฉะนั้นนะครับ นักศึกษาต้องเปิดตารางที่ T ศูนย์จุดศูนย์สอง ช่องที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อ่ะ เปิดตารางให้ครูหน่อยครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่ได้เท่าไหร่ครับ
สองจุดสี่เก้าสองครับ
อ่ะ สองจุดสี่เก้าสอง นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ สองจุดสี่เก้าสอง ฝั่งซ้ายเป็นลบ ฝั่งขวาเป็นบวกนะครับ ฝั่งขวาเป็นบวก และสิ่งที่นักศึกษาต้องหาคือ กำหนดกฎการตัดสินใจออกมาก่อน เขตปฏิเสธ เอ โอ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม ตรงปลายทั้งสองข้างตรงนี้ใช่ไหมครับ ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเขียนคำว่าจะปฏิเสธ เอช โอ นะครับ ก็ต่อเมื่อ T น้อยกว่าลบ สองจุดสี่เก้าสอง หรือ T มากกว่า สองจุดสี่เก้าสอง ตามสเต็ปนะครับ เสร็จแล้วนักศึกษาก็คำนวณออกมานะครับ x bar โจทย์ให้มาก็คือ เจ็ดสิบสี่จุดห้า ลบ เจ็ดสิบเจ็ด หารด้วยซิกมาเอ้ย S ก็คือเท่าไหร่ ห้าจุดสองห้า หารด้วย square root ยี่สิบ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ซึ่ง square root ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้า และก้อนข้างบน เจ็ดสิบสี่ นะครับ จุดห้า ลบ เจ็ดสิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ ลบ ลบเท่าไหร่ สองจุดห้า และนักศึกษาจะต้องเอา ห้าจุดสองห้า หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย ห้า นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้น สองจุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ห้า มีค่าเท่ากับลบเท่าไหร่ครับ ลบ สองจุดสามแปด อ่ะ สิ่งที่นักศึกษาวาดรูป สองจุดสามแปด ควรจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ ที่เป็นลบ
ซ้าย ซ้ายครับ
ซ้ายนะครับ ซ้ายของตรงนี้หรือตรงนี้
ตรงตรงยอมรับ
ซ้ายหรือขวา
ยอมรับ
ขวานะครับ ก็ตรงยอมรับ อ่ะ ขีดตรงสีตรงนี้เป็นสีแดงแล้วกัน สีม่วง ตรงนี้ก็คือ สองจุดสามแปด ติดลบ อ่ะ แสดงว่าตกอยู่ตรงนี้ พอมันตกตรงนี้แสดงมันตกอยู่ในเขตยอมรับ ใช่ไหมครับ เขตยอมรับ แสดงว่าตรงนี้นักศึกษาก็บอกว่า ยอม
ครับ
รับ เอช โอ นั่นหมายความว่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดพนักงานจะเป็นไงครับ เท่ากับเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตาม ตามนั้นเลยนะครับ ตามตรงนี้เลยที่เราจะต้อง นี่ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์เนาะ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อสุด